วันนี้มาว่าด้วยกันในเรื่องของอยากเป็นนายสิบทหารพรานนะครับ แต่ทีนี้มันมีอยู่หลายกรณีนะมันมีอยู่หลายกรณีมากที่สงสัยกันนะครับว่าเฮ้ยมันจำเป็นไหมที่จะต้องผ่าน การเป็นอสทพมาก่อน หรือสามารถกำเนิดจากตรงไหนได้บ้างนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้พวกเรานะครับ สวัสดีครับผม sor Ruk นะครับ ช่องที่แนะนำแนวทางการสอบ นายสิบนะหรืออาสาสมัครทหารพรานเอง ก็ตามนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องกรณีที่ คนสงสัยน้องๆสงสัยที่จะ อยากจะเข้ามาเป็นนายสิบทหารพรานนะครับ และทีนี้สงสัยนะว่าเฮ้ยมันจะต้องกำเนิดจากตรงไหนได้บ้างถึงจะเข้าบรรจุเข้าเป็นนายสิบทหารพรานได้นะครับ ทีนี้บางคนนะยังสงสัยว่า เป็นอสทพก่อนหรือเปล่านะครับอสทพนะที่นี่ก็คืออาสาสมัครทหารพรานนั่นเองที่หลายๆคนก็รู้จักกันนะครับ นะหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักผมก็อธิบายไปในคลิปนี้เลยนะครับอสทพก็คืออาสาสมัครทหารพรานที่ นะที่บรรจุนะครับบรรจุมีสัญญานะครับ อาจจะปีต่อปีหรือ5ปีครั้งนะครับนะยังไม่ได้เข้าเป็นข้าราชการประจำนะครับ แต่ทีนี้ใน10นะครับใน10ที่เรานะ สงสัยกันนะคือ ใน10ก็คือยศตั้งแต่10ปีนะครับยศตั้งแต่10ปีขึ้นไปไม่ใช่อสทพนะครับไม่ใช่อาสาสมัครทหารพรานนะครับทีนี้ มันจะสามารถกำเนิดจากที่ไหนได้บ้างนะครับ1นะครับ1สามารถกำเนิดได้จากนักเรียนนายสิบนะครับนักเรียนนายสิบทีนี้นักเรียนนายสิบมันแยกออกไปอีกนะครับนะแยกออกไปก็คือฝั่งทบนะฝั่งทหารบกก็คือมีทั้งหมดนะ17เหล่าใช่ไหมฮะ17เหล่านะฮะแต่ถ้าใน17เหล่าแล้วเราจะเลือกลงหน่วยทหารพรานนะครับ คืออยากจะแนะนำนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับว่า มันสามารถเลือก เหล่าใดได้บ้างที่สามารถไปบรรจุเข้านะอยู่ในหน่วยทหารพรานนะครับหลักๆก็คือนะฮะเท่าที่เห็นนะครับและเท่าที่ปรึกษาพี่ๆเพื่อนๆมาก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเหล่า แพทย์นะครับเหล่าแพทย์นะครับส่วนใหญ่นะจะมีอัตรานะครับจะมีอัตรานะครับอัตราจ่าซะส่วนใหญ่นะครับอัตราจ่านะ เราอ่ะเรียนอยู่ในโรงเรียนนายสิบทหารบกใช่ไหมฮะตอนเลือกเราเลือกหน่วยเราก็สามารถเลือกลงหน่วย ผิดหยุดนะเราสามารถเลือกเหล่านะครับตอนที่เขาบอกให้เลือกเหล่าเพื่อที่จะไปบรรจุ เป็นชุดดำนะครับก็คือทหารพรานนั่นเองนะครับเราก็สามารถเลือกลงหน่วย ปิดหยุดนะเราก็สามารถเลือกลงเหล่าแพทย์ได้นะครับเพราะอัตราเขาจะมีเปิดให้เรานะครับแล้วก็เข้าไปบรรจุ ก็ทีนี้ก็จะได้เป็นนายสิบทหารพรานนะครับช่องทางที่2นะครับนักเรียนนายสิบทหารบกเช่นกันนะครับแต่เป็นฝั่งราบโดยตรงนะครับฝั่งราบโดยตรงแต่ถ้าจะพูดถึงว่าความชัดเจนที่จะเลือกลงเข้า หน่วยทหารพรานนะครับของเหล่าราบนะครับของฝั่งราบนะครับส่วนใหญ่จะเป็นของทัพภาค 4นะครับเท่าที่ รู้พอเป็นสังเขปนะครับ ที่ได้สอบถามกันมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นของทัพภาค 4จะมีโควต้าหรือเปิดให้เราเลือกลงบรรจุเป็นนะนายสิบทหารพรานนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทัพภาค 4ส่วนทัพภาคอื่นๆนะครับ1 2 3อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็จะเป็นนานๆครั้งนะครับอาจจะ 2-3 ปีหรือ4 ปีอะไรก็ตามอัตราที่เขาจะต้องการที่จะลงนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่เหล่าแพทย์นะส่วนใหญ่เขาจะเอาฝั่งทบซะส่วนใหญ่แต่ถ้าฝั่งราบมีโอกาสไหมก็จะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็จะน้อยนะครับกำเนิดในหัวข้อที่2นะครับก็คือนะโรงเรียนนายสิบฝั่งราบนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็น นายสิบกองหนุนนั่นเองนะครับนายสิบกองหนุนนะทีนี้นะหมายความว่านะครับคือเราต้องอยู่ภายในหน่วยนั้นๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยที่เปิดรับสมัครนะตามโควต้าหรือตามอัตราที่ การขาดอัตราหรือการเปิดรับสมัครของกรมนั้นๆนะครับหรือนะอีกอย่างหนึ่งก็คือทัพภาคนะครับทัพภาคหรือกองกำลังนะครับกองกำลังทหารพรานนั่นเองที่ขาดอัตรานายสิบนะครับแล้วก็จะเปิดนะเอากำลังพลภายในนะอันนี้นะข้อนี้ก็คือจะต้องผ่านเป็นอสทพก่อนนะครับก็คืออาสาสมัครทหารพรานนั่นเองจะต้องผ่านการเป็นอาสาสมัครทหารพรานก่อนนะครับทีนี้อันนี้ช่องทางที่3นะครับส่วนช่องทางที่4นะครับช่องทางที่4ก็จะเป็นโควต้าเช่นเดียวกันนะครับโควต้าณที่นี้ก็คือนะ การช่วยราชการนะครับการช่วยราชการยกตัวอย่างเช่นนะผมนะเป็นนายสิบฐานหลักนะครับเป็นนายสิบฐานหลักแต่อยากจะเข้าบรรจุนะ เข้าบรรจุมาเป็นชุดดำนะครับก็เป็นทหารพรานนะครับก็คือ เราต้องช่วยราชการนะครับนะขอช่วยราชการนะครับยกตัวอย่างทัพภาค 4อย่างเงี้ยนะผมทำงานอยู่ทัพภาค 4นะผมจะขอช่วยราชการเข้าลงหน่วยทหารพรานอย่างนี้นะครับอย่างน้อย1ปีนะครับ ขอช่วยราชการ1ปีแต่ถ้าเราอยากจะอยู่ต่อหรือเรา มีนะอยากจะ ร่วมทำงานกับ ฐานหน่วยทหารพรานยาวๆไปเลย ก็สามารถขอหน่วยขอกรมนะครับกรม กรมของทหารพรานนะครับ และก็หน่วยต้นสังกัดของเรานะครับ ว่าเราจะเข้าบรรจุนะเพื่อย้ายหน่วยเข้าเป็นหน่วยเพื่อลงอยู่หน่วยทหารพรานนั่นเองนะครับนะหลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะกับคำถามหลายๆคนที่ถามว่าจำเป็นต้องผ่านอสตพก่อนไหมนะครับ คำตอบก็คือไม่นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องผ่านอสตพก่อนนะครับ กำเนิดสามารถกำเนิดได้จากโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับนะ17เหล่านะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลือกฝั่งส่วนใหญ่จะเป็นที่รับก็คือ ปิดหยุดนะครับส่วนใหญ่จะมีอัตราที่ลงทหารพรานก็จะเป็นเหล่าแพทย์เนาะนะครับแล้วก็ ช่องทางที่2นะครับก็จะเป็นนักเรียนนายสิบฝั่งราบนะครับฝั่งราบนะครับ ก็จะมีโควต้าให้เราเลือกลงเช่นเดียวกันนะครับส่วนที่3ก็คือการสอบภายในข้อที่3นี้เราจะต้องผ่านการเป็นอาสาสมัครทหารพรานก่อนนะครับส่วน2ข้อก่อนหน้านั้นเราไม่จำเป็นจะต้องผ่านอสตพก่อนเนาะอาจจะมาจากพลเรือนก็ได้นะครับก็สามารถนะเลือกลงหน่วยทหารพรานได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนข้อที่4ก็คือนะการช่วยราชการเนาะการช่วยราชการนี้ก็คือนะ คือไม่จำเป็นจะต้องผ่านอสตพเช่นเดียวกันนะครับแต่เราเป็นนายสิบมาก่อนแล้วปิดจุดนะครับแต่เราจะต้องเป็นนายสิบก่อนหน้านั้นแล้วเพื่อจะเข้ามาช่วยราชการนะครับในนะ ทหารพรานนั่นเองนะครับหรือหน่วยทหารพรานหรือกรมทหารพรานนั่นเองนะครับหลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับน้องๆคนไหนที่ มีแนวทางหรือ อะไรเพิ่มเติมนอกจากที่ผมได้กล่าวไปเมื่อ4ข้อที่ผ่านมาแล้วนะครับช่วยคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้าไปบรรจุในหน่วยทหารพราน ในคำว่านายสิบทหารพรานเนาะนะครับ สำหรับEP นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามจากน้องๆที่สนใจที่จะลงบรรจุหน่วยทหารพรานนะครับต่างๆที่ถามเข้ามานะครับอันนี้เป็น EP ที่ พูดถึงเรื่องกำเนิดของ นะนายสิบทหารพรานว่ามันมาจากที่ไหนได้บ้างเนาะนะครับ EP ต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่าในเรื่องรายละเอียดต่างๆที่ใครอยากจะเข้ามาเป็นอาสาสมัครทหารพรานหรือเป็นนายสิบทหารพรานและช่องทางต่างๆที่ให้มันเป็นรายละเอียดเป็นหัวข้อย่อยๆออกไปอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับช่อง sor ruk แนวทางการสอบใครอยากเป็นทหารสามารถติดตามในช่อง sor ruk ได้นะครับ สำหรับ EP นี้นะผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับผม sor ruk ครับสวัสดีครับ